ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณครูกาญจนา กันทสา พบกันใหม่ในชั่วโมงที่ 2 นะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 1 การเจริญเติบโตและพัฒนาการของแต่ละช่วงวัยค่ะ สำหรับในวันนี้นะคะ เรามีตัวชี้วัดเรื่องของการวิเคราะห์อิทธิพลความคาดหวังของสังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นค่ะ สำหรับในวัยรุ่นนะคะ เราจะแบ่ง generation นะคะของวัยรุ่นอยู่ที่ Gen Y นะคะ สำหรับ Gen Y นะคะก็จะมีช่วงที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยนะคะช่วงนี้นะคะ อยู่ 3 ช่วงวัยนะคะ ก็คือ วัยที่ วัยรุ่นตอนต้นนะคะอายุประมาณ 13-14 ปี นั่นก็คือม.1 ม.2 นะคะในวัยนี้ก็จะมีความสัมพันธ์ กับเพื่อนในรูปของการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะ วัยรุ่นตอนกลางนะคะก็จะเป็น อายุ 15-16 ปี อันนี้ก็จะเป็นม.3 ม.4 วัยของพวกเรานี่แหละนะคะ ส่วนใหญ่จะเป็นความสัมพันธ์มากกว่าการทำกิจกรรมร่วมกันนะคะมีความ ที่จะ ร่วมกันทำกิจกรรมนะคะ วัยรุ่นตอนปลายนะคะอายุ 17-19 ปี วัยนี้ก็ตั้งแต่ม.5 ม.6 และมหาวิทยาลัยนะปี 1นะคะประมาณอายุเท่านี้นะคะ ส่วนใหญ่แล้วความสัมพันธ์ก็จะเป็น เรื่องของ เริ่มที่จะมีความมั่นคงแล้วก็มีความเรียบง่ายนะคะเนื่องจาก มีวุฒิภาวะเพิ่มขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับอิทธิพลของ สังคมที่มีต่อการเปลี่ยนแปลงของวัยรุ่นนะคะก็จะมีอิทธิพลทางด้านของเพื่อนของครอบครัว โรงเรียนแล้วก็ชุมชนค่ะ ยังไงบ้างนะคะอย่างอิทธิพลของครอบครัวนะคะจะมีผลต่อพฤติกรรมของวัยรุ่นนะคะฉะนั้นครอบครัวนะคะควรที่จะสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับลูกนะคะพ่อแม่เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกมีความเอาจริงเอาจังกับสิ่งที่เราตกลงกันไว้นะคะคือไม่ปล่อยปละละเลยนะคะบางอย่างก็อาจจะมี การยืดหยุ่นได้นะคะแต่บางอย่างที่เรา ตกลงกันไว้เราก็ต้องเอาจริงเอาจังด้วยนะคะเปิดโอกาสให้มีการชื่นชมนะคะชื่นชม ในการทำความดีนะคะหรือว่าสิ่งที่วัยรุ่นทำได้นะคะส่งเสริมพฤติกรรมการเรียนรู้ให้ครบทุกด้านนะคะวัยนี้นะคะยังไม่สามารถที่จะ รู้ว่าตัวเองรักอะไรชอบอะไรหรือทำอะไรได้นะคะเราให้เขาเรียนรู้อย่างหลากหลายนะคะเพื่อที่จะให้เขาได้หาอัตลักษณ์ของตนเองนะคะ ครอบครัวนะคะจะต้องหาพฤติกรรมอื่นมาทดแทน ในพฤติกรรมที่ไม่ต้องการอย่างเงี้ยนะคะเหมือนกับสมมุติว่าลูกเล่นเกมมากนะคะติดโทรศัพท์ติดมือถือนะคะอาจจะหากิจกรรมอย่างอื่นนะคะเช่นไปเล่นกีฬาไปร้องเพลงนะคะให้เขาได้ลดละจากกิจกรรมที่ไม่พึงประสงค์นั้นนะคะและมีการสนับสนุนในกลุ่มเพื่อนที่ดีให้กับลูกด้วยนะคะสำหรับโรงเรียนนะคะก็จะต้องมี การ เรียนการสอนในเนื้อหารายวิชาที่มันทันสมัยนะคะแล้วก็มีกิจกรรมที่หลากหลายตอบสนองความสนใจของวัยรุ่นได้มีการให้คำแนะนำนะคะคุณครูนะคะต้องให้คำแนะนำกับวัยรุ่นด้วยนะคะ โรงเรียนก็จะเป็นศูนย์กลางของกิจกรรมทั้งในและนอกเวลานะคะ สำหรับชุมชนนะคะชุมชนเป็นส่วนเสริม ทางสังคมนะคะที่จะเอื้อต่อพฤติกรรมของวัยรุ่นนะคะทั้งทางที่เหมาะสมและไม่เหมาะสมนะคะซึ่งนะคะพฤติกรรมนั้นนะคะอาจจะส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมของวัยรุ่นได้นะคะเช่นชุมชนนะคะที่มีความ ระบบการจัดการที่ดีนะคะมีแบบอย่าง ในทางพฤติกรรมที่เหมาะสมก็จะช่วยให้วัยรุ่นนั้นนะคะมีจิตสาธารณะมีส่วนร่วมในการที่จะทำกิจกรรมหรือการบริการของชุมชนทำเพื่อประโยชน์ด้วยนะคะแต่ถ้าชุมชนที่มี แต่เรื่องของยาเสพติดนะคะก็อาจจะทำให้พฤติกรรมของ วัยรุ่นนั้นนะคะหลงติดยาเสพติดได้นะคะ สำหรับแนวทางการปฏิบัติของวัยรุ่นต่อสังคมนะคะงั้นพวกเราเองนะคะที่เป็นวัยรุ่นเนี่ยจะต้องมีความรับผิดชอบต่อครอบครัวเช่นมีการเชื่อฟังพ่อแม่นะคะช่วยเหลืองานบ้านนะคะแบ่งเบาภาระของพ่อแม่รับผิดชอบต่อตนเองไม่สร้างความเดือดร้อน กับตนเองรับผิดชอบต่อโรงเรียนดูแลรักษาความสะอาด ทิ้งถังขยะให้ลงถังนะคะ รับผิดชอบต่อครูก็คือตั้งใจเล่าเรียนเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูนะคะรับผิดชอบต่อคนอื่นโดยให้ความเชื่อช่วยเหลือแนะนำไม่เอารัดเอาเปรียบบุคคลอื่น แล้วก็มีความรับผิดชอบต่อสังคมสาธารณะปฏิบัติตามกฎหมายบ้านเมืองนะคะ อันนี้เป็นแนวทางที่จะให้วัยรุ่นนั้นนะคะได้ปฏิบัตินะคะ สำหรับอิทธิพลอีกรูปแบบหนึ่งนะคะที่ทำให้วัยรุ่นนั้นได้ มีแนวทางในการดำเนินงาน ซึ่งมันอาจจะเป็นคล้ายๆกับทฤษฎีนะคะ ลองมาดูนะคะ ทฤษฎีทำให้คล้อยตามอย่างเงี้ยนะคะทำให้คล้อยตาม ส่วนใหญ่แล้ววัยรุ่นมักจะ ยึด ให้เพื่อน มีความสำคัญกับเพื่อนมากนะคะ ดังนั้นถ้าหากเราคบเพื่อนที่ดีนะคะ ก็จะทำให้พฤติกรรมนั้นดีไปด้วย แต่ถ้าเราคบเพื่อนไม่ดีนะคะ เช่นเพื่อนชอบเที่ยวกลางคืนนะคะ ก็จะทำให้เราเที่ยวกลางคืนตามเพื่อนไปด้วยนะคะ เรื่อง ทำให้เชื่อฟังผู้มีอำนาจนะคะ อันนี้นะคะเป็นสังคมไทยนะคะที่มีบทบาทที่แตกต่างกัน วัยรุ่นก็มีความพร้อมที่จะ เชื่อฟังแล้วก็ให้ความร่วมมือนะคะในการทำกิจกรรมนะคะ ก็หากเราได้รับการอบรมสั่งสอนที่ดีนะคะ ผู้ที่มีอำนาจที่จะให้วัยรุ่นนั้นได้คอยตามก็คือพ่อแม่ครูอาจารย์หรือผู้ใหญ่นะคะ ทำให้เกิดความร่วมมือในที่นี้หมายถึงว่าการที่เราจะทำกิจกรรมอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งสำเร็จได้นั้นนะคะจะต้อง วัยรุ่นนั้นจะต้องให้ความร่วมมือดังนั้นนะคะ การที่เราจะเป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมหรืองานต่างๆหรือสังคมนะคะถ้าวัยรุ่นเห็นความสำคัญแล้วให้ความร่วมมือนั้นกิจกรรมก็จะสำเร็จไปด้วย ในเรื่องของการแข่งขันนะคะก็ถือว่าเป็นอิทธิพลต่อ วัยรุ่นได้นะคะการแข่งขันเนี่ยนะคะมันก็มีข้อดีนะคะก็คือทำให้ตื่นตัวกระตือรือร้นมุ่งมั่นที่จะไปสู่เป้าหมายอย่างมีคุณภาพได้นะคะดังนั้นก็ การแข่งขันนะคะอาจจะได้รับคำชมนะคะผลของการแข่งขันนะคะก็อาจจะทำให้วัยรุ่นนั้น มีความสำเร็จได้นะคะ พฤติกรรมการช่วยเหลือนะคะวัยรุ่นนะคะจริงๆแล้วก็เป็นวัยที่ ชอบที่จะช่วยเหลือนะคะไม่ว่าจะเป็น คนในครอบครัวในโรงเรียนนะคะ ช่วยเหลือให้เขาพ้นทุกข์นะคะ ทำให้คนอื่นนั้นมีความสุขกายสบายใจก็จะรับความชื่นชมได้นะคะสำหรับในวันนี้นะคะในเรื่องของ อิทธิพลของ สังคมนะคะ ที่มีผลต่อวัยรุ่นนะคะก็จบเพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวเราพบกันใน คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ